สามขวบกว่าครับเนี่ย อีกสิบกว่าวันจะเป็นหนุ่มแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราอยู่ที่บ้านตะอีนะครับ มาดูฟาร์มของเสี่ยท็อปนะครับ มากับรักเกียรติฟาร์มแล้วก็ สุรินทร์พาทัวร์เอาสุรินทร์อะไรนะ
สวัสดีครับทัวร์ครับผม
สุรินทร์พาทัวร์นะครับ <laughs> มาดูวัวครับนี่ ตัวนี้จะเป็นฮินดูบราซิลใช่ไหม
ใช่ใช่ฮินดูบราซิลนี่
อ๋อ
ลักษณะใบหูเขาจะสวย
อ๋อเนี่ยฟังจากผู้รู้จริงนะครับนี่
สำหรับสาย สายที่เขาชอบ
รักเกียรติฟาร์มหมอเละ
บราซิลนี่ ตัวผู้เพศผู้
มาดูตัวนี้นะ
กินอาหารเสริมยัง
ตัวใหญ่มากเลยครับ สูง
ชอบกินเอ่อ
เสียดายมาไม่ทันในตัวผู้สองตัวตัวใหญ่อะอยากเห็นนะไม่ได้เห็นเลย
สมกับหัวอาหาร
มาดูตัวนี้ครับ โอ้โห
นี่ครับใบหูเขา
ตัวนี้
ต้อง
มีคนให้แล้วนะแปดสิบนะครับ
คืนแบบนี้นะครับ
ตัวนี้เสี่ยท็อป บอกว่ามี
ดูครับ สุดยอดครับ
เอามาเปิดราคา
อันนี้แม่น่าจะแม่สาวแล้วมั้งเนาะ แม่สาวไหม แม่สาว
สี่ขวบแล้วครับ
อ๋อ
สี่เกือบห้าขวบแล้ว
สี่ขวบ
บามันไม่สนใจอาหารนะครับใครสนใจเพศเมียฝั่งโน้นครับ
โครงสร้างดีมากครับใหญ่มาก
เพศเมีย
ดูครับ ตัวนี้ครับ แม่ลูกนี่ เปิดไว้ที่ แปดสิบเอ็ดนะครับ
เช้า
ลูกประเภทเมียนะครับ ดูครับ แดงครับ แดง
ตามด้วยกากน้ำตาล พอตกเย็นก็
มาดูฝั่งนี้ก็จะเป็น
ด้วยข้าวโพดบดครับ
รวมๆกันนะครับ วัว
ตามด้วยหัวอาหารนี่
นี่ครับ ขุนครับ เอามาขุน เสี่ยท็อปเอามาขุน มีควายด้วยนะครับนี่ ควายหรือว่ากระบือนะครับ อันนี้ก็ขุนอยู่นะครับ มีทางโน้นอีกนะครับเนาะ วัว ดูครับ วันนี้อยู่ที่ฟาร์มของเสี่ยท็อปนะครับ ตอนนี้เสี่ยท็อปก็กำลังจะให้อาหารอยู่นะครับ นี่ครับ เจ้าของครับ เจ้าของฟาร์มครับ ครับ สนใจวัวหรือว่าสนใจ กระบือนะครับ ติดต่อมาได้ครับ อยากได้แบบไหนนะครับ ทางนี้มีหมดครับ วัวพื้นบ้าน วัวพันธุ์ วัวลูกผสมมีหมดครับนี่
ตัวครับมีลูกชาโลเล่ด้วยครับ
ดูนะครับ มีเยอะเลยครับ
ได้วัวอยากชมวัวสวยๆก็ผมแนะนำนะครับที่ฟาร์มเสี่ยท็อปครับ
นะครับ ชาโลเล่ก็มีนะครับ
เดือนของเราครับ
ไกลๆนู่นนะครับ แม่ลูก ชาโลเล่
ดีครับผม
นั่น ทางโน้น
ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชม นี่นะครับ
ตอนนี้ก็เสี่ยท็อปก็กำลังจะให้อาหารอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เวลาอยู่ที่ประมาณ
คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับผมขอลาไปก่อน
ห้าโมงครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ตัวนี้น่าเก็บไว้นะครับนี่
อันนี้หัวอาหารยี่ห้อไว้เนี่ย
แปดสิบเอ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ
นี่หัวอาหารยี่ห้อไว้
แปดสิบครับ
Let's go ฮะ
<laughs>
Let's go
ตัวนี้ ตัวนี้แปดสิบนะครับนี่เขาให้แปดสิบแล้วนะแต่ยังไม่ปล่อยนะครับ มีพ่อพันธุ์อยู่ตัวหนึ่งครับเสียดายครับผมมาไม่ทันพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ครับมีตัวใหญ่สองตัวนะครับคลิปก่อนผมถ่ายตัวหนึ่งครับแล้วก็ว่าตัวใหญ่กว่านี้ครับ ตัวใหญ่มากเขาว่าตัวใหญ่สูงเกือบเกือบสองเมตรอะสองเมตรมั้งเขาว่าแต่ผมมาไม่ทันครับเสี่ยท็อปปล่อยไปแล้วครับ สองตัวเลยครับพ่อพันธุ์ มาดูตัวนี้ครับนี่ตัวนี้จะเป็น ฮินดูบราซิลครับ ใบหูยาวๆครับ นี่ ดูพ่อพันธุ์ดูครับ ดูครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ